กลุ่มวันพีชบาวตี้รัชที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า 180,000 คน และมีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด 100%จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ ครับสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่ช่อง Artornative นั่นเองนะแล้วก็คลิปนี้ผมกลับมาทำในส่วนของJABRAอีกหนึ่งรอบนะครับผมนะไม่ได้ทำนานเลยทีเดียวเชื่อว่าหลายคนเอ๊ะสงสัยว่าทำไมตัวละครนี้มันถึงหายสาบสูญไปจากใน rank ได้ทั้งที่ตัวละครมันเคยเก่งมากๆนะ one shot ได้กับทุกตัวนะครับผมนะแต่พอมันในยุคกราฟคุซันซาโบเอ๊ะทำไมตัวนี้คนไม่ค่อยหยิบมาเล่นนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้วิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้ฟังนะฮะแต่ก่อนไปดูเนื้อหาดีๆนะครับผมช่วง 6 ปีใกล้จบแล้วนะครับผมเใกล้หมดแล้วก็สามารถไปใช้บริการกับซอมบี้รัฐได้เลยนะครับผมถ้าประสบปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการดองเพชรนะครับผมซอมบี้รัฐช่วยคุณได้นะครับผมราคาหลัก 10 บาทนั่นเองนะฮะสามารถเข้าไปใช้บริการกันได้เลยนะครับ JABRA คือมันตกยุคตามสมัยนะครับผมเพราะว่า meta มันเปลี่ยนนะคือปกติผมคิดว่าตัวละครนี้มันจะตกยุคยังไงจะตก meta ยังไงนะครับผมกดว่า มันนะครับผมคนไม่ค่อยหยิบมาเล่นแล้วนะเพราะว่าพอเป็นยุคของซาโบต่างๆนานานะครับผมคือเขาค่อนข้างที่จะไร้ประโยชน์นะครับผมประโยชน์น้อยลงมาพูดงี้ละกันนะถามว่ามันเก่งไหมมันเตะตายไหมที่ผมไปเล่นมานะผมบอกตรงนะเว้ยมันไม่ได้การันตีชนะเหมือนเมื่อก่อนนะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยมีจาบาตัวหนึ่งคุมโซนเนี่ยมันตบได้หมดเลยนะครับสายวิ่งยันแชงขาวเลยนะแต่ว่ายุคนี้คือแชงขาวมันก็แบบ คนมันปรับตัวกันได้แล้วนะฮะแล้วก็มีพวกซาโบอีกนะครับผมแล้วก็ยิ่งเจอพวกนิจิอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าตัวละครใหม่ๆนะครับผมขู่บอกเลยจาบาไล่ไม่ทันแล้วนะคือนั่นแหละครับตามยุคตามสมัยนะฮะก็ถือว่าคนไม่ค่อยหยิบมาเล่นแล้วนะครับผมสำหรับจาบาก็อย่าลืมนะฮะตัวนี้เน้น def นะครับผมใส่ def ไป 70% เลยนะครับ sup 170นะครับผมใช้เป็น6 แท็กนะครับผมก็อันนี้ damage แรงแล้วล่ะนะครับแต่ก็ยังเตะตายอยู่ไหมเดี๋ยวไปดูในคลิปนี้เลยดีกว่านะครับผมแล้วก็ใครอยากเติมเกมราคาถูกกว่าเกมจริง 20-40% นะครับผมใช้บริการกาแฟวัยรุ่นดูไบได้เลยนะครับผมนะอย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับ โอเคผมมาเกมแรกเลยนะครับผมอยู่กับหมาบ้าหมาป่าผู้เดียวดายอีกแล้วนะครับผมนะไม่ได้เล่นตัวนี้นานมากนะครับผมเดี๋ยวมาดู feeling กันนะครับว่าสามารถเล่นได้เหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่านะครับคือผมจะเล่นสไตล์แถว2เต็มรูปแบบเลยนะฮะ เตะทำหินเรียบร้อยโอ้โหแตกเลยซาโบบินมานี่ไม่ดูเรื่องไม่ดูตามาตาเรือนเลย เอาดิมันมีอมตะนะฮะ ถอยก่อนถอยก่อนไม่ได้ว่ามีอมตะมันโอ้โหมันดึงได้เมื่อกี้ มันดึงได้ไงวะ <laughs> มันไม่ล้มวะ ดีมากอาคาทำได้ดีอุยแต่มันมีมาตาร้องสู้ไม่ได้เลยนี่ดึงเลยจ้า อาคาเราโดนหนักมากนะฮะ มันบ้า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 แล้วโอ้โหมันมีมาตาสู้ไงเนี่ย เอาไปดีเอาไปดีเตะหน้าไปเลยโอ้โหมันมีมาตะนะครับผม ไม่ได้ว่ะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยไม่มีใครจะช่วยเลยมี auto click บินมาช่วย เกมแล้วมันก็จะตีได้ skill ดิเอ้ยได้มาตาอีกนะโอ้ซาโบมาว่ะโอ้โหโดนลุมสกรรมตลอดเลยว่ะ skill มาช้านะถ้า skill หนึ่งไม่โดนมาช้าจัดเลย ใครเนี่ยฟีเคสเหรอเรียบร้อยครับสายวิ่งก็เยอะนะถึงบอกเป็นยุคสายวิ่งนะเล่นยากนะผมเตะไปก่อนในน้องแตกนะโอ้โหซาโบโดน2ทีแล้ว โดนอีกหนึ่งตัวล้มอีกตายยากตายเย็นจังวะฮะโอเคยึดไปน้องแม้ไม่มีวิ่งมันมีแต่หมัดว่ะ แชงนะครับผมมีแชงตัวหนึ่งแต่มีกราฟเตะกราฟตายอยู่นะ skill เดียวตอนนี้เรา buff มาเยอะแล้วนะครับผม buff def ล้างไม่ได้นะ ล้างไม่ได้โดนเพดิน้องโอ้ยถอยถอยแล้วก็ฟรีคิกไปเทหนึ่งเรียบร้อยหลังเคสลูคัสโปฮะ ซาโบบอกอะไรวะโดนตลอดเลยเว้ยเฮ้ยอย่าครับอย่าใจเย็นอุ้ยมันกาแล็กซี่ผมนะแรงยังวะ เตะหน้าไปเลยเอ้ยโดนเปล่าวะ <laughs> โดนแต่ไม่ตายนะครับผมเลือดเหลือหนึ่งถอยก่อนเดี๋ยวเล่นแถวสองนะ มันเดินบวกไม่ได้นะครับผมตัวนี้เดินบวกเดี๋ยวตุย แพ้มันแพ้พวกอะไรกราฟนะครับโดนกราฟถ้าชิวหายนี่กราฟต่อยแตกหมดเลย โอเคระวังนะครับ ระวังสายวิ่งมาอีกแล้วสายวิ่ง ดึงธงตายนะดึงธงตายนะบอกก่อนดึงธงเสร็จตายนะบอกก่อน ในมันเป็นบั๊กของเกมดึงธงเสร็จก็ตายไงอะไรว่าไปไม่ถึง อยู่กับที่เฉยโอ้โหตรงนั้นน่าจะเสียนะครับเวลาเราดึงก่อนซาโบเยอะมากนะครับผมเนี่ยถึงบอกเป็นยุคที่แบบกันธงยากนะJABRAแบบกันธงไม่ค่อยอยู่นะครับผม ถ้าประทะซาโบตรงผมว่าแพ้ด้วยเอาจริง ถ้าแบบไม่รักษาระยะนะครับน่าจะแพ้ด้วย โอเคเขา warp หนีเขาไม่กันธงนะครับเขากลัวเราเตะหน้าหงายไปนะโอ้โหได้ปะนะ ยึดชมินเป็นที่เรียบร้อยโอเค เห็นไหมมันเป็นตัวที่ต้องพึ่งทีมแล้วอะผมว่านะแต่เตะตายก็โอเคแต่ว่าผมพูดจริงนะไปเล่นมามันก็แอบเล่นยากนะครับผมโอเคไปดู gameplay ต่อไปเลยนะครับ เอาละครับมาอยู่ในด่านของวาโนะคุนินะครับผมด่านนี้แม่งไม่ดีเลยนะครับเพราะว่าเตะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะมันต้องเตะเป็นแบบวงกว้างนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรารอสอยไปรอสอยกราฟเดี๋ยวกราฟบูโฮก่อนนะฮะให้กราฟมันบูโฮเลยอ๋อมันไม่บูโฮว่ะเรียบร้อยมันบูโฮเป็นที่เรียบร้อยอ่ะเตะอย่างนี้สวยดิตายดิครับ โคตรแรงโคตรแรงอ่ะโอ้โหเอาเรื่องว่ะ บูโน่นะบูโน่ นี่แน่เก็บไป2นะครับได้ skill 1 skill 1ต้องโดนนะครับมันถึงจะแรงนะมันถึงจะเด้ง2มันยังเตะตายอยู่เลยนะผมชอบนะครับผม ยังเตะตายอยู่โอเค มีโคบี้เยอะจัดนะอ้าวไม่โดนอะไรวะ ไม่โดนได้ไงวะผมนึกว่าถึงนะครับ มีวิ่งหูเขาวิ่งแล้วมีโคบี้หนึ่งตัวนะ อ้าวเฮ้ยมันไปแล้วมัน <laughs> warp น้ำแข็ง มัน warp น้ำแข็งบูโน่ดึงเหรอดึงเหรอ จัดการเลยเราไปเตะบูโน่ก่อนนะครับ มีแต่สายวิ่งว่ะ โอเคตายปะไม่ใช่บูโน่โทษทีผิดตัวตายนี่ครับโอ้โหนิจิ โอ้นิจิโดนนะครับแรงมาก ใครมาแชง นะครับแชงเขียวเอ้ยแชงขาวนะแชงเขียวก็แย่แล้ว อย่าถอยมาก่อนระวังโอเคนะครับเล่นเชิงหน่อยนะ คือเราไม่บวกนะครับบอกเลยนะครับมีคนเดี๋ยวหาว่าโอ้ไม่บวกรัดเพื่อนมันไม่ใช่ <laughs> ตัวนี้นะมีคนคอมเมนต์มานะไม่บวกรัดเพื่อนงงไม่บวกรัดเพื่อนเป็นไงวะ ตัวนี้ใครบวกก็เล่นไม่เป็นแล้วมั้ง เตะไปทีแล้วแน่ไม่งั้นจะคิวได้ไงล่ะเดินไปบวกก็โดนเขาฮอร์เนตตี้แตกเนี่ย มาแล้วหนึ่งตัว ตีเลยนี่ไงเดี๋ยวมันดอสนะครับระวังมันดอสเราโดนอยู่นะติดสายฟ้า จะบาถ้าเป็นธงเราไม่กันแล้วนะสถานะ โอเค โอ้ว้าวอย่างเงี้ย ว้าวนะติดฟักทอง โอเคจังหวะนี้แหละแล้วเตะไปก่อน1 2เรียบร้อยครับผมอุ้ยมีตัว warp มาติดช็อตเลยว่ะ มัน warp มา2 skill พอดีนะ โอเครอ skill นิดนึงธงเสียเลยว่ะเห็นไหมฮะมันกันธงยากแล้วนะครับผม กันธงยากมากๆเลยมีฮอร์เนตตี้อีกแล้วว่ะ ระวังฮอร์เนสตี้อันนั้นไงโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำครับผม โอ้โหโคบี้ต่อยตายฮะ เสียดายว่ะ นะครับผมไม่เป็นไรเล่นโบปิดท้ายก่อนนะครับเดี๋ยวแพ้25 วิ เห็นไหมฮะเล่นไม่ได้ง่ายนะครับผมคือเอสเน็กก็ไม่ได้เยอะไงยุคนี้ ถ้าเยอะก็อีกเรื่องนึงนี่มันเอสเน็กมันน้อยนะครับผม โอเคขอธงได้ไหมจ๊ะขอธงได้ไหมจ๊ะอะไรนี่ไงโดนไปก่อน เรียบร้อยครับผมโคบี้นะเอาคืนนะตัวที่มันฆ่าผมเมื่อกี้นะครับผมโอเคยึดทมินไปอ้าวเรียบร้อยจังหวะพลิกเกมนะครับโอเค โอ้ยโดนดึงคืนไปอีกธงหนึ่ง โอเคไปดู gameplay ต่อไปเลยนะครับเผื่อใครคิดถึงJABRAนั่นเองนะ เอาละครับมา gameplay ที่3กันแล้วนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้เล่นไม่ได้ง่ายนะครับเล่นไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนนะครับผมรู้สึกว่าเมื่อก่อนมัน no one ไงมันเตะตายหมดแต่ยุคนี้เตะไม่ค่อยตายว่ะเตะแล้ว แต่ตัวละครมี skill อมตะเยอะนะฮะ เตะทำมินไปก่อนทีนึงเห็นไหมโอ้โหมันมี skill ว่าโอ้โหแล้วมันส่วนผมมานะเมื่อกี้ โอเคไม่เป็นไรครับยึดทมินไปต้อง skill หนึ่งให้โดนนะ เรียบร้อย skill หนึ่งโดนก็คือ skill สองผมเด้งเลยเตรียมเตะนะเตรียมเตะ ซาโบก็เป็นตัวที่รับมือยากนะครับผม เรียบร้อยครับผมเตะตายนะคือถ้าโดนก็ยังตายอยู่แหละแต่ว่า ก็มันโดนหรือเปล่าแหละประเด็นนะ <laughs> โดนเต็มหรือเปล่านะมีการตายบ้างอะไรบ้างนะครับตัวนี้ โอเค แต่ก็ยังมีคนเล่นอยู่นะครับนานๆผมเจอทีแต่ว่าตัวไม่ค่อย ไม่ค่อยมีคนแบบเอามาพลิกเกมแล้วอะ ส่วนใหญ่ก็โรเจอร์หมัดอะไรเหมือนดีกว่านะยุคนี้เก็บ stack ง่ายกว่า อะไรเหรออะไรเหรอไปไหนเดินหนีพี่น้องหนูนายหมวกแดงเหรอ เก็บไป2นะครับผมโคตรแรงนี่ได้กิวเลยว่ะ <laughs> โคตรตึงพี่โกรธเลยนะนี่มาเล่นแถว2นะครับผมตัวนี้ มีแต่พวกที่แบบเล่นไม่เป็นนะเล่นแนวหน้านะตัวนี้เล่นไม่ได้นะครับผม ไอโบ มันเป็นไรไม่รู้มันแหลกนะครับผมไอเน็ตผมมันแหลกนะอัดเนี่ยงงอ้าวติดแข็งติดแข็งโซบะแมนนะ โซบะแมนตายนะครับผมโอเค2ตัวนะคุซันระวังโดนติดแช่นะครับติดแช่นี่เราน่าจะตายเลยมั้งติดแช่ สวย นะครับผมค่อยๆเตะเอานะค่อยๆหรอย โอเคหาจังหวะนะครับ มีอุตะนะอุตะมา โอเคอุตะแพ้คุซันแน่นอน ทำไรอะทำไรแชงเราไม่ต้องช่วยหรอกมั้ง แต่กราฟก็ต่อยได้นะครับผมอ้าว กราฟแตกคืออะไรวะ โรเจอร์มาโรเจอร์มา <laughs> เขาไม่กล้าดึงนะไม่กล้าดึง ถ้าดึงตายอ่ะดึงตายอ่ะบอกเลย เห็นไหมต้องเล่นโซนแถว2ครับผมเล่นอย่างเงี้ยดีครับอย่างนี้เล่นแล้วดีนะ แล้วก็เตะหน้าไปเลยนะโรเจอร์แตกหมดนะครับผม สวัสดีครับวัยรุ่นสวัสดีครับมาอะไรอะไรเรียบร้อยโอ้โห one shot ไป เนี่ยครับคุมโซนดีๆที่พาทีมชนะแน่นอนนะครับผมตัวนี้ ใครมาอีก ซาโบอีกแล้วซาโบอีกแล้ว นี่เรียบร้อยโอ้โหเห็นไหมหาจังหวะเตะคมๆหน่อยนะ เตะคมๆมันตายหมดเลยนะ แม่งเอ้ยเจอเอสยามาอย่า ดูดิมันเดินโอ้โหเดินหัวร้อนมาเลยเดินหัวร้อนเหรอโอ้โหไม่ตายว่ะต้อง skill 2นะ อุ้ยเกือบแล้วก็เอ้ยหลบได้นะครับผมไปได้เกมพอดีเอาแล้วก็เล่นนี่แนวทางประมาณนี้ใช้ได้อยู่นะครับโอเคเดี๋ยวไปดู gameplay ต่อไปเลยนะครับ ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตรแนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชรทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เอาละครับมาเล่นให้หายคิดถึงกันหน่อยนะครับผมนะกับเรื่องของJABRAนะครับคลิปนี้ก็เป็นตอนสุดท้ายนะอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดนะครับฝากกดด้วยนะฮะ เตะตาย <laughs> อีกแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับผมบินมาอีกก็โซ บินมาเข้าทางนะลูกเตะผมนี่แม่นจัดเดี๋ยวค่อยไปเอานะครับเล่นแถว2นะครับตัวนี้ แต่นี้ตัวละครแถว2นี่บอกเลยว่าถ้าเล่นดีๆก็ยังเก่งนะครับ เนี่ยกราฟมาไม่รู้เรื่องกราฟไม่รู้เรื่องไง ระวังเตะหน้าไปเลยโอ้โหดอก 20,000 คืออะไรก่อน โคตรแรงเลยว่ามันยังแรงเหมือนเดิมนะตีพวกกราฟพวกอะไรโคตรแรงอ่ะ มันแพ้จริงนะพวกรุจิอะไรเงี้ยรุจิเราสู้ยากนะครับที่ผมไปเล่นมาแต่ว่าถ้าเป็นกราฟเป็นอะไรเล่นง่ายอยู่นะซาโบก็ผมว่า skill 2น่าจะพอเอาอยู่ แต่ถ้าปะทะตรงๆนี่ซาโบเล่นยากนะครับสู้ยากสู้ยากหมายถึงเราสู้ซาโบไม่ได้นะครับผมมา ข้ามสะพานเลยโอ้โหแม่มันมีไฟพอดีมันเคาน์เตอร์ติด แต่ถ้าเคาน์เตอร์ไม่ติดนี่เราเตะตายหมดนะ นี่ไงโอ้โหโดนไม่เต็มว่ะไม่เป็นไรครับ ระวัง อ่ะเคาน์เตอร์อย่างนี้ก็สวยดิ ตายไหมไม่ตายอ่ะโคตรถึก โคตรถึกนี่ตีไปก่อนอ่ะเรียบร้อยเพื่อน <laughs> โผล่มาจากไหน ไอ้นี่โผล่มาจากไหนวะ <laughs> แม่งจะเตะเกรงใจเพื่อนเลยทีนี้ แฉงเหรอแฉงเหรอฮะแฉงผมก็เตะตายไปเลย <laughs> ตายแล้วผม เลือดเหลือหนึ่งบอกไม่มีผลเว้ยนึกว่า instant kill ได้ไม่ใช่นะเตะหลายฮิต ไม่ล้มไงพวกนี้อ้าวชนะเลยหรือเปล่านะครับผม โคตรตึงเรียบร้อยกราฟตายหมดนะ กราฟนี่ถ้าเล่นแถว2อย่างเงี้ยชนะได้แน่นอน โอเคธงนั้นเขาดึงได้หรือเปล่าเรียบร้อยครับแม่จบไวเกินนะโอเคดูขอบคุณคลิปนี้ด้วยนะหวังว่าจะชอบคลิปนี้นะครับผมเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ